มาดูร้านยำร้านยำคนลุม เยอะจริงๆนะลูกค้าก็เยอะมากนะชื่อร้าน อาหมวยผัวละยำนะที่ตลาดไนท์สีคิ้วนะครับเนี่ย คนเยอะจริงๆขายดีมากนะครับ
ต่อไปยกร้านไม่เอา
โอ้โห จะเข้าไปถ่ายยากเลยนะร้านนี้
เพิ่มกุ้งไปแทนนะที่รัก จ่ายแล้วค่ะ รักหมูยอไม่เอาเหรอเล็บมือนางเอาไหม เล็บมือนางอ่ะ
ขายดีจริงๆร้านนี้ แต่อันนี้ที่ตลาดไนท์สีคิ้ว นะครับ
ถ้ามาสีคิ้วไม่ค่อยเข้าถึงหรอก
เออ แน่นมากครับกว่าจะมาถึงร้านแกนี่ โอ้โหกว่าจะมุดมาได้นะ ร้านเขาขายดีจริงๆไม่ใช่มีเฉพาะสาขาสีคิ้วนะครับ ตอนนี้แกขยาย
อาเอ็นยัด
สาขาไปเยอะเลยนะครับ
มี2 จุดแล้ว
โอ้โหดูดิ มีอาร์เอ็นยาร์ดด้วยนะครับแล้วก็มีอยู่ในตัวโคราชด้วย นะครับร้านนี้อร่อย นะ
สั่งไว้แล้ว
ยำทีเด็ดของเขาเลยเนี่ยต้องชื่อ ยำยกร้าน นะครับ คือทุกอย่างที่มีอยู่ร้านแกใส่หมดนะ แม้แต่ใบตองฮะ ใส่เข้าไปทั้งหมดทุกอย่างเลยแล้วรสชาติจัดจ้านมาก อันนี้ไข่ปลาหมึกนะไข่ปลาหมึก
ไข่ปลาหมึกสวยมาก
นะครับตลาดไนท์สีคิ้วนี่ก็จะมีทุกวันศุกร์นะครับช่วงเย็น นะก็จะมาเจอหลากหลายร้านค้าครับแล้วนี่ก็จะเป็นอีกร้านหนึ่งอีกหนึ่งร้านที่เป็นร้านขายดี นะครับอาหมวยผัวละยำละยำนี่คือไม่กินยำนะครับ
คนละหนึ่งยำ
คนละหนึ่งยำ แล้ววัตถุดิบแกนี่ทุกอย่างเลย บอกได้ครับปลาร้าไม่ปลาร้า ผมว่ายำเนี่ยคุ้มที่สุดนะสำหรับผมว่าร้านนี้นะต้อง ยำยกร้าน
ไอแป๊บนึงพี่เติม
แม่ เบรบรา โอ้โหไม่พอซ้ำเข้าไปอีก นะ
ต่อด้วยอะไรยำยกร้านขายนะคะ
นี่ยำยกร้านนี่เห็นไหม แสดงว่าเมนูนี้ต้องเป็นเมนูฮิตนะครับ ก็คือมันคุ้มจริงๆนะฮะ ทุกอย่างเนี่ยแกใส่หมดเลย นะครับ แล้วใส่แบบไม่ยั้งเลยนะ แล้วเป็นเมนู ที่คนสั่งเยอะที่สุดนี่ยำยกร้านมา เดี๋ยวให้ดูแกทำยำยกร้านสักหน่อยนะครับ อันนี้เมนูยำยกร้านร้านอาหมวยผัวละยำตอนนี้อยู่ที่ตลาดไนท์สีคิ้วนะครับ เมื่อกี้ก็ยำยกร้านนี่ขายดีจริงๆนะครับเมนูนี้ ให้ดูวัตถุดิบนี่ สารพัดจะใส่เข้าไป
ที่รักสั่งอะไรไว้
ชื่ออะไรคะหวานค่ะ
หวานเหรอคะที่รัก ไอ้ลองดูให้เขาหน่อย
250ค่ะ
ใส่สะเพียบเลยนะยำยกร้านกันเนี่ยทุกเมนูจริงๆ ที่เห็นอยู่หน้าร้านเนี่ยจะใส่หมดนะ นี่คือยำยกร้านนะเมนูเด็ด ของร้านอาหมวยผัวละยำนะครับอยู่ที่ตลาดไนท์สีคิ้วนะครับ คนมุงเพียบเลยคนรอซื้อกันเนี่ย นี่ถ้าผมแพนกล้องเข้าไปนี่จะเจอแบบ สาวสวยหน้าตาดีๆนั่นเลยนะ ชอบกินยำกันกินยำแล้วหน้าตาดีว่างั้น
กินยำแล้วสวย
เออเหมือนแม่ค้าว่างั้น
ต้องแม่ค้าร้านนี้จะสวยกว่า
อืม
เราเล่นนะเราเล่นเดี๋ยวจะได้ซื้ออีก
เอานี่ ยำเข้าไป ใส่เข้าไป แล้ว ดูซะก่อนนี่คือยำยกร้านนะครับอุ้ย นะและอีกหลากหลายเมนูที่ร้านอาหมวยผัวละยำ คนมุงเพียบเลยเนี่ย ลูกค้าแหละ แล้วก็สั่งไว้แล้วก็ เรากลับมาเอาอย่างนี้นะฮะยังไงแวะมาอุดหนุนกันนะครับร้านอาหมวยผัวระยำเนี่ย ที่วันศุกร์ ตลาดไนท์สีคิ้วแล้วที่ตลาดอาญาต มีทุกวันนะฮะมีทุกวันนะไปอุดหนุนถ้าอยู่ที่ไหนอยู่ใกล้ๆโคราชก็ไปที่โคราชนะครับเปิดทุกวันแล้วก็ตรงไหนมีสาขาไหนนะบขส.เก่าโคราชครับสาขา2นะครับยังไงแวะไปอุดหนุนกันนะครับ